คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหลักสิบบนตลอดชีพนะครับ ตัวเลขที่คาดว่าจะไม่ปรากฏใน หลักสิบบนนะครับ ตัวเลขเราก็ยึดตามสถิติของการคำนวณนะครับ ทางคณิตศาสตร์นะครับ ลองนำเอาพิจารณาไป ใช้ประกอบการตัดสินใจ ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจร่วม ดูนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูสถิติก่อน นะครับว่าเอ้ยน่าสนใจไหม แล้วก็ นะ ใช่ไหม ใจเย็นนิดนึงนะครับ เวลาดูสถิติจะเชื่อสถิติโดยพารากราฟใด ถ้าดีก็ลองคำนวณดูก็ได้นะครับนะ ลองคำนวณดูย้อนหลัง ดูก็ได้ว่าบางทีสูตรเขาคำนวณจริงไหมคำนวณถูกต้องไหมนะครับ เป็นการตรวจสอบไปในตัวก็ยิ่งดีเลยนะครับ ก็สามารถแอด Facebook ไปพูดคุยกันได้นะครับ เนี่ยว่าอยากได้สูตรนี้อยากได้สูตรนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ย อาจารย์พอที่จะมีเวลาแนะนำหรือว่าหาให้ดูได้ไหมอะไรครับ หรือว่าในบางอันนะผมลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าท่านหาอาจจะหาไม่เจออะไรครับลองค่อยๆ ถ้ากดติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งอ่ะมันจะพบแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะพยายามลงในทุกแง่ทุกมุมในเท่าที่ผมที่มีเวลาที่จะจัดสรรเวลาที่ลงสูตรให้นะครับโอเค เรามาดูในสูตรนี้ก่อน ดับในส่วนของหลักสิบบนตลอดชีพนะครับ ในสูตรนี้ก็เดินดีนะฮะ เดินดีมากถ้าถามว่าผมหลุดแค่งวดเดียวเองอะ โอเคอ่ะเรามาดูนะครับ ตั้งแต่สถิติตั้งแต่ปี62นะครับเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับบวก5คงที่หลักหน่วยคือเลข4ใช่ไหม4บวก5คงที่เป็น9ใส่9นะครับอันนี้เป็นตัวเลขค่าคงที่10บวก5คงที่เป็น9เลข9ไม่ปรากฏในหลัก10บนนะครับต่อมาครับ1มีนาคม62นะครับคำนวณได้เลข5เลข5ไม่ปรากฏ เลข5ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับ16มีนาคม62คำนวณเลข3 3ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับ1เมษายนครับ1เมษายน63คำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับ16เมษายน62คำนวณเลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับ2พฤษภาคม62เลข9ครับผมใช้คำพูดนี้ดีกว่านะ เลข9ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤษภาคม62คำนวณเลข1 1ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1มิถุนายน62เลข6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16มิถุนายน62เลข0ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม62คำนวณเลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ15กรกฎาคม62เลข0ครับเลข0ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับหลุดเป็นงวดเดียวและงวดแรกในรอบ2ปีกว่านับตั้งแต่ที่เราเริ่มเช็คตั้งแต่ปี62ให้นะครับ1สิงหาคม62คำนวณเลข1ครับเลข1ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16สิงหาคม62เลข1ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ11กันยายน62คำนวณเลข2เลข2นะ ดูไปพร้อมๆกัน เลข2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16กันยายน6 16กันยายน62นะครับคำนวณเลข3 3ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1ตุลาคม62คำนวณเลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16ตุลาคม62คำนวณเลข9 9ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1พฤศจิกายน62คำนวณเลข0 0ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน62คำนวณเลข8 8ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1ธันวาคม62 1ธันวาคม62คำนวณเลข7 7ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16ธันวาคม62คำนวณเลข9 9ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ30ธันวาคม62คำนวณเลข6เลข6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ17มกราคมปี63ครับ ที่ออก4 9 1 7 7 4 7 7 4 2ตัวล่าง68นะครับหลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือเลข4 4บวก5คงที่เป็น9ใส่9ถูกต้องไหมครับดับเลข9ครับ เลข9เลข9นั้นไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมา1กุมภาพันธ์ปี62 63ครับ ได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์ปี62 63ครับคำนวณเลข8 8ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1มีนาคม62 1มีนาคม63คำนวณเลข3 3ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16มีนาคม6 16มีนาคมครับ16มีนาคม63คำนวณเลข1ครับ1ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤษภาคมครับ16พฤษภาคม16พฤษภาคม16พฤษภาคมปี63นะครับคำนวณเลข0นะครับเลข0เรามาดูครับ เลข0ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1มิถุนายน63ครับคำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16มิถุนายนครับ16มิถุนายน63คำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม63 1กรกฎาคม63คำนวณเลข3 3ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16กรกฎาคมครับ16กรกฎาคม63คำนวณเลข1 1ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1สิงหาคม63ครับรางวัล1กรกฎาคม1สิงหาคม63คำนวณได้เลข6ครับเลข6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16สิงหาคม16สิงหาคม63ครับคำนวณได้เลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1กันยายน63ครับ1กันยายน63คำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในเลข2ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16กันยายน63คำนวณได้เลข8 8ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1ตุลาคม63นะครับคำนวณได้เลข8 8ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16ตุลาคม63ครับ16ตุลาคม63คำนวณเลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1พฤศจิกายน63ครับคำนวณได้เลข9 9ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน63ครับคำนวณได้เลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ1ธันวาคม63ครับ1ธันวาคม63คำนวณได้เลข9 9ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ16ธันวาคมครับ16ธันวาคม63คำนวณเลข8 8ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมา30ธันวาคมครับ30ธันวาคม63นะครับ30ธันวาคม63นะครับที่ออก803 6282ตัวเลข19นะครับหลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือเลข8 8บวก5คงที่ครับเป็น13ใส่3นะครับดับเลข3นะ เมื่อกี้ดับเลข3ใช่ไหม เลข3ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1นะครับเห็นไหมครับ17มกราคมปี64นะครับที่ออก3 8 4 3 9 5 2 ตัวล่าง15นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข5 5บวก5คงที่เป็น10นะครับ10ก็ใส่0นะครับเลข0นะครับดับเลข0นะ เรามาดูในงวดถัดมา1กุมภาพันธ์ครับ1กุมภาพันธ์ปี63ที่ออก1กุมภาพันธ์64นะครับที่ออก9 1 2 3 0 7 2ตัวล่างออก97ใช่ไหมครับ นะครับหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ ตรงนี้คือเลข7หลักหน่วยบวกด้วย5ของที่ครับ7บวก5เป็นเท่าไหร่ครับเป็น สักครู่นะ7บวก5เป็น12ครับ โอเคนะครับ7บวก5เป็น12นะครับใส่2ก็ได้ดับเลข2โอเคไหมครับ ดับในเลข2นะครับใครที่ดูในสูตรของสูตรแรกไปแล้วนะครับจะดูสูตร 2ประกอบด้วยในสูตรนี้หลุดแค่งวดเดียวนะงวดนี้ครับเนี่ยหลุดงวดของปี นี้ปี62นะครับมันก็เดินมาตลอด นะครับตลอด2ปี ตั้งแต่ปีนะ662จนถึงปัจจุบันนะครับ ดับล่าสุดก็คือเลข2นะครับ ดับหลักสิบบนตลอดชีพนะครับสูตรที่1สูตรที่2เพื่อนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจ นะครับ เพราะว่าเราต้องดูหลายๆสูตรนะครับเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือเนาะตัดเลข ให้เหลือน้อยชุดมากที่สุดนะครับ ก็ท่านใดที่กดดูในสูตรของ1แล้วก็กดดูสูตรที่2ด้วยนะครับลอตเตอรี่มีเยอะครับมาสกุลนี้ยังมีลอตเตอรี่มาขายหน้าบ้านอยู่เลย นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเพราะว่าบางทีผมลงในชุดของที่มันจับคู่คุณจะรู้ก่อนคนแรกๆเลยนะครับ ค่อยๆดูกดดูทีละคลิปทีละนั่นนะครับที่เราชื่นชอบหรือว่าเราสนใจเป็นพิเศษที่เราอยากจะเอาไปตัด ในตัวเลขที่เราได้มาจากที่ต่างๆนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเดินทางดีเที่ยวปีใหม่กันนะครับนะใส่หน้ากากอนามัยด้วย นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับลง Facebook ด้วยนะครับ ก็ค่อยดูทีละคลิปรู้ก่อนรวยก่อนกับ สูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับขอทุกท่านปังๆนะครับ